สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับวันนี้เราก็เดินทางมาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ให้เราตามตัวเลขของแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่งนะครับทีมงานมากันเยอะเลยนะครับวันนี้ถึงจะมาช้าหน่อยแต่เราก็มาเป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขสูตรของแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวเรา แวะมาทานข้าวด้วยนะครับ นี่นะครับชื่อร้านนะครับบรรยากาศน่านั่งมากเลยนะครับ อยู่ชายทุ่งนะครับแต่ติดถนนใหญ่นะครับติดถนนใหญ่ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเตี๋ยวเรือลั่นทุ่ง อร่อยครับแอดมินทานที่นี่ก็อร่อย เดี๋ยววันนี้เราจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ ครับสำหรับตัวเลขงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งเรามาถ่ายทำแม่ค้าเป็นงวดแรกนะครับ ก็คลิปแรกที่เรามานะครับแม่ค้าบอกว่าได้ตัวเลขมาจากหลวงพ่อนะครับแอดมินก็นำเสนอไปเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แม่ค้าให้เก้าห้าศูนย์นะครับแล้วไปออก ออกออมสิน ห้าเก้าศูนย์ตรงๆนะครับ ห้าเก้าศูนย์ในคลิปก่อนนู้นนะครับส่วน คลิปหลังที่เรามาตามอีกในงวดที่แล้วนะครับก็ได้ตัวเลขสองตัว ไปด้วยนะครับเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับที่จริงแล้ว ไม่ใช่เลขได้มาจากหลวงพ่อที่ไหนนะครับเป็นตัวเลขของแม่ค้าเองนะครับที่มีสูตรคำนวณอยู่แล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สองงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแอดมินเดินทางมาตามให้ เอฟ ซี ที่รอติดตามแม่ค้าอยู่เหมือนเดิมนะครับเรามาถึงแล้วนะครับเราจะได้ตัวเลขตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวค่อย ไปคุยกับแม่ค้าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ ลูกค้า กำลังเข้าร้านนะครับก็ ต้องรอให้ แกเสร็จธุระ การทำกับข้าวทำอะไรก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะได้ตัวเลขแน่นอนแหละครับจะได้ตัวไหนอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางนะครับเนาะเดี๋ยวช่วงนี้เฮ็ดกับข้าวให้ลูกค้าอยู่นะครับเฮ็ดหลายอย่างเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะครับก็เดี๋ยวจะตัดภาพไปเลยตอนที่เพิ่นให้ตัวเลขนะครับเนาะ
ค่ะ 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 เต็มสูตรเอาตัวนี้เด้อ
อันนี้บ่เต็มสูตรเหรอ
จ้า
มีเบิ่งเต็มสูตรแล้วเลย
โอ้อันนี้เต็มสูตรนะครับพี่น้อง
โอ้ เต็มสูตรก็หลายเนาะ
เออเต็มสูตรก็สิหลาย นะครับเต็มสูตรก็เยอะ
แล้วแต่ดวงไผดวงมันจ้ะ
ครับแต่งวดที่ผ่านมานี่คือ
มันเข้าตัว
คักอยู่เนาะ
มันหลายมัน
เข้าบ่นี่
มันเข้าอยู่หั้งแต่
ก็เข้า
แซ่แซ่อัน
ว่าบอก
อันเก่าได้ไหม
อันเก่านี่เป็นตัวนี้
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่เนี่ยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
นี่จ้ะ มันไปออกเจ็ดหนึ่งจ้ะ
ครับ แต่เราให้เก้าศูนย์งวดบ่หันน่ะ
ออกแปดศูนย์
<laughs>
เออกับไอ้ห้าเก้าศูนย์นี่เพิ่นให้บ่เนี่ย
อ่า
เนี่ยอันห้าเก้าศูนย์งวดที่ผ่านมาเห็นบ่ จะออกรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลนั่นเอา
นี่ แม่น
เออ งวดนี้ให้เจ็ดสี่สี่
จ้ะ <chuckles>
เอาเจ็ดสี่สี่เด้อพี่น้องแม่ค้า
ดวงไผดวงมันนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว ลั่นทุ่ง
งวดนี้เจ็ดสี่สี่
ขึ้น เออนี่
ตัวเดียว
แม่นบ่ครับนี่
เจ็ดโอ้นี่อ่ะอ่ะ
ค่ะ
เจ็ดสี่สี่
สี่สี่
แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวลั่นทุ่งนะครับ วันนี้เพิ่นให้เจ็ดสี่สี่กับสี่แปดกับห้าห้าสี่สี่โอ้งวดนี้เห็นมีสองเจ้าเราที่เลขเบิ้ลนี่
อืม
เลขเบิ้ลเนาะ
เนาะ ที่ให้เลขเบิ้ล
สี่สี่ห้าห้า
ครับที่ให้เลขเบิ้ล
มีฟันเนี่ยบ่นี่เลขเบิ้ล
สี่แปดเจ็ดสี่สี่
เลขสูตรหมดเลยบ่ขอให้
อยู่
เดี๋ยว
อยู่ อยู่ในบิลน้อยจ้ะ
ครับนี่บินหน่อย
อ๋อ
จ้ะบิลน้อย
แล้วเหนียว
หน่อยมันมัน
เดี๋ยวบินหน่อย
มันหลายตัวนี่เราคัดมา
ลืมลืม
จ้ะบิลน้อย
ให้แค่สามหางเนาะ
ลืมลืมเขียน
ก็เบิ่งบินหน่อย
จ้ะ
วันที่ ลืมเขียนวันที่ <chuckles>
อ่ะวันที่หนึ่งนี่ละหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
อันนี้บินหน่อย
ไหนไหนไหนต้องดูหนึ่งมีนา
หกนี่ละ
อืมแม่ค้ามักตัวใดที่สุดครับสามไอ้สองตัวนะ
หนึ่งมีนา
ฮะ มักตัวใดที่สุดวงกลมให้เนี่ย เอานี่นี่เอาสีให้เราวงกลมให้
เออ เออ
มักสุดๆอ่ะ
เอาตัวมักที่สุดเลย
ชอบที่สุด
ตัวนี้ด้วยค่ะ
สี่แปด
นานสี่แปด
สี่แปด วงกลมตัวเดียวครับสี่แปด
ชอบที่สุด
แม่ค้า
เออเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเนาะ
ค่ะ
เจ็ดสี่สี่
อ่าผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับเด้อแม่ค้าบอกร้านนะครับอยู่บางใด
เอาบอก บอก โอ้รถ อืมบอกบอกที่อยู่ร้านเนี่ยครับ
เสียงรถ
ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้าน บ้านโนนค้อเด้อค่ะ ตำบลสะแก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
แซ่บแท้แน่นอน
ตำบลสะแกบ้านโน้นข้อ
ค่ะ <chuckles>
นะครับแม่ค้าก็บ่ได้อยู่แต่เช้าลูกค้าก็มาประจำ
เออบ่ได้อยู่เนาะ
นี่ก็ขอเวลาเกิกเราจาก
ค่ะ
เกิดจะ
พอเวลา
สิบนาทีนี่เนาะ
ยังยากเนาะ
ค่ะ
จะจะได้บ่นี่
<laughs>
เจ็ดสี่สี่
ค่ะ
สี่แปดห้าห้ากับสี่สี่นะครับ
ค่ะ มักตัวใดก็จั่งไปจับคู่เอาเด้อค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
เนาะแคปเอานี่แคปไปนะครับเด้อแคปจุดเต็มกับจุดที่เพิ่นคัดออกมาให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เข้ามาหลายงวดเลยบ่ไม่ขาดต
เพิ่นเห็นมาหลายแล้วเพิ่นเห็นมาตลอด
เข้าทุกงวดเพิ่นว่า
มาหลายแล้วอ๋อ
เข้าทุกงวด
เฮ็ดมาเป็นปีหั้น แต่ว่าแล้วแต่ดวงไผดวงมันค่ะ
อ๋อ
แม่ค้าก็ซื้อแหน่บ่ซื้อแหน่ล่ะค่ะ
อืม
ครับเฮ็ดให้เนาะ
<chuckles> ค่ะ
แม่ค้าก็ใจดีนะเฮ็ดกับข้าวให้คนกินพร้อมให้โชคพร้อมเนาะ
ให้โชคพร้อม
จ้ะแม่นอยู่ค่ะ
เนาะ ให้โชคพร้อม
<chuckles>
แต่ว่าคลิปนี้แม่ค้าว่า เบอร์โทรงดก่อนเด้อแล้วว่าเรารับบ่ไหวเรารับบ่ไหวถ้าโทรมาบ่ได้รับก็สิว่าอีกเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
รับ
แต่ว่าถ้าอยากมากินก๋วยเตี๋ยวก็มาได้เนาะอยู่บ้านโนนค้อ
<chuckles>
ตำบลสะแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
รับ
ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
รับออกบูธบ่ล่ะครับ
เรือลั่นทุ่ง
เตี๋ยวเรือลั่นทุ่ง
รับออกบูธบ่ร้านก๋วยเตี๋ยว
รับค่ะ
รับอยู่เนาะ
ค่ะ รับงานนอกสถานที่ด้วยค่ะ
อ่ารับงานนอกสถานที่ด้วยนะครับ
ค่ะ ราคากันเองค่ะคุยกันได้
ราคากันเอง เบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้คลิปก่อน
ค่ะ
นะครับ
อ่าผู้ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนก็ค่อยสิได้เด้อเบอร์โทร
ค่ะ
<laughs> คลิปนี้
รับออกบูธได้
<chuckles> คลิปนี้ของงด อั่น เบอร์โทรไว้ก่อนนะคะ
งดไว้ก่อนเอา
สิโทรมาหลายหลายบ่
รับบ่ไหวบ่ครับ
รับบ่ไหว
ค่ะ
<chuckles>
โทรมาหลายดิ
<chuckles>
อ่า
คนโทรมาหลายแรงค่ะ เพราะว่ามันไปเข้าออมสินไง งวดว่างหั้น
อ๋อเขาออมสิน
แม่น
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
ค่ะ
สามตัว
ค่ะ
สาม
เต็มๆเลย
สามตัวค่ะ
ตัวตรง
เข้าออมสินแล้วก็ไป
ค่ะ
แล้วก็ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้ารางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งพร้อม
ค่ะ
สามตัวข้างหน้า
มันไปออกทางหน้าค่ะ <chuckles>
มันไปออกข้างหน้า
จ้ะ <chuckles>
งวดนี้แล้วมันสิออกข้างหลัง
ค่ะ
อ๋อ
คักเทนอมเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เอา
ขอบคุณมากครับ
เอาเบิ้งเบิ้งอีกจัก
ค่ะ
แม่ค้า
เดียวนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่
หลาย ๆ
ครับ
ครับ
ะ
จ้า
สวัสดีครับ เดี๋ยวขอขอเบิ้งตัวเลขอีกเทียนะครับ ซีเพิ่น นี่เด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขของแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่งนะครับ ให้แค่นี้นะครับเพิ่นคัดออกมาให้ ที่จริงเพิ่นบ่ได้มาจากหม่องอื่นหรอกครับเป็นเลขสูตรเนาะ อ่าคลิปแรกๆเพิ่นเพิ่นบ่ยังบ่ทันได้บอกว่าเป็นเลขสูตรเพิ่นแต่ว่า คลิปนี้เพิ่นบอกนะครับว่าเฮ็ดมาแต่โดนแล้วสูตรนี้นะครับเดินดีตลอดนะครับ สามตัวมีหางเดียวเจ็ดสี่สี่นะครับส่วนสองตัวก็ สี่แปดห้าห้าสี่สี่อ่าเป็นเลขแปลกๆเลขบึ้นเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับมักชอบก็จังคอยเอาเลยครับเด้อสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับหิวก็แวะมานะครับก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่งนะครับอยู่ที่บ้านโนนค้อตำบลสแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ติดถนนเลยครับแล่นผ่านมาก็จะเห็นนะครับเนาะลูกค้าเพิ่นหลายหลายครับเต็มร้านซุมื้อนะครับเนาะแอดมินก็เพิ่งจะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับก็ มาขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นครับก็ได้ตัวเลขแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามักถ้าชอบนะครับท่านที่รอติดตามอยู่ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเรือลั่นทุ่งนะครับก็
ปากกาไม่จริงไม่ยัง
เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับเนาะเอาไปเป็นแม่ค้าเอาไปเป็น <laughs> เอาไปเป็น
ก็เพิ่นเพิ่งจะ
เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะครับเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะทางช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ปากกาไม่จริง